เอานะ เดี๋ยวดูโจทย์ข้อนี้เลย นี่เห็นไหม อุ้ย นี่คือหัวข้อ A ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะออกข้อสอบ และตรงที่มันเข้มๆเนี่ย คุณเนี่ยจะต้องจดลงไปในสมุด โอเค จับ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 โอเค เข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวกูจะลบละ เนื้อหาต่อไปเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะ ดูตรงนี้ครูน่าจะเคยสอนนะ ตอนเทอมที่แล้วเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นไหมสามเหลี่ยมเนี่ย มีมุมฉากด้วยตรงนี้ นี่ 90 องศา แล้วก็ 30 องศา แล้วก็ 60 องศารวมกันได้เท่าไหร่ ในมิวสิกครับ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยที่ครูวงเนี่ย อันเนี้ยกี่องศา อันนี้กี่องศา อันนี้กี่องศา เอามารวมกัน สรุปแล้วว่าสามเหลี่ยมเนี้ยมีทั้งหมดกี่องศา 180 ค่ะ น่าเห็นไหมเกี้ยมอีดูเขาเป็นตัวอย่างสิ เขาดีนะ แจ่มไปเลย ขอบใจนะ ฮ่าฮ่าเรียนอะไรกันอยู่จ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผอ. สวัสดีจ้า ตอนนี้นะจ๊ะ คุณครู เอ้ย ผอ.เนี่ย จะหาดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนจ้า เอามาสองคนเลยนะห้องนี้ ครูขอหัวหน้ากับเลขาดรัมเมเยอร์ แล้วคุณครูจะไปหานักเรียนห้องอื่นเนี่ย ห้องพิเศษ MEP EP นะ ครูขอสองคน แล้วครูจะไปคัดเลือกจากห้องธรรมดามา สองคนนี้จะเป็นตัวนำนะ แต่หัวหน้าจะเด่นที่สุด อ่ะ ไหนขอประชาธิปไตยหน่อย เอาเลขาดรัมเมเยอร์ละกัน หนูขอเสนอค่ะ หนูด้วย หนูด้วย หนูค่ะ อ่ะ เสนอเลขา งั้นหนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อเชอรี่ค่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะอ๋อหนูชื่อพิงกี้ค่ะอ่ะหนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อเลมอนค่ะ ใครเลือกเชอรี่ยกมือ หนูค่ะ ผมด้วยครับ เชอรี่สองคน ใครเลือกพิงกี้ ผมครับ พิงกี้หนึ่งคนแล้วใครเลือกเลมอน ผมครับ หนูค่ะ หนูค่ะ โอเค งั้นเลมอนสามคนนะ งั้นเลมอนได้เป็นเลขานะจะออกมาหน้าห้องเลยจ้ะ โอเค ต่อไปหัวหน้าใครจะเสนอจ๊ะ หนูค่ะ หนูค่ะ โอเค ใครเลือกเกี้ยมอี เฮ้ย ใครเลือก Wednesday ผมครับ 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 หนูค่ะ หนูค่ะ ใครเลือกเกี้ยมอี หนูค่ะ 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 หนู ผมครับ ผมครับ โอเค เกี้ยมอี ออกมาเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้มากๆเลยนะ อ่ะ ตามผอ.ขึ้นมานะจ๊ะ คนอื่นเรียนต่อนะจ๊ะ มีอยากเรียนคณิตศาสตร์เลย พูดอะไรกัน เอ้า มิวสิกตอบข้อนี้สรุปได้เท่าไหร่ ละ190มั้งครับ ผิด โอเค ขึ้นมาเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปหาห้องธรรมดานะ อ้าว มาแล้วเหรอ ห้องธรรมดาเขารอพอดีเลย ไปที่ห้องผอ.กันนะคะ จ้าจ้า เขารอกันที่ห้องผอ.ค่ะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆห้องผอ.แบบนี้ เดี๋ยวหนูขอนั่งทำงานต่อนะคะ เออ จ้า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  อันนี้รองผอ.นะคะทุกคน อ้าว นักเรียน นักเรียน เราได้แล้วนะจ๊ะ เลขากับหัวหน้าดรัมเมเยอร์ นั่นมันเกี้ยมอีห้อง EP นี่นา ใช่ใช่ ห้องวิทย์อินเตอร์เลยนะ แล้วนั่นเลมอนด้วยนี่ เพื่อนสนิทฉันสมัยอนุบาล นั่นสมัยฉัน นั่นสมัยประถมน่ะ <gasps> เลมอนกับเกี้ยมอีจริงๆด้วยอะ สวัสดีจ้ะทุกคน เราชื่อเกี้ยมอีมาจากห้องวิทย์อินเตอร์ สวัสดีจ้า แล้วเพื่อนสนิทเกี้ยมอีชื่อเลมอน เราก็มาจากห้องเดียวกัน แนะนำตัวได้น่ารักมากๆเลยจ้า เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปชั้น 2 นะเด็กๆ หัวหน้าอยู่ข้างหน้าไว้นะ เราไปชั้น 2 กันนะ โอเคเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยนะ ครูนะจ๊ะ จะเลือกดรัมเมเยอร์ห้าคน แล้วที่เหลือเล่นดนตรี เขาเล่นดนตรีเป็นบ้าง หนูค่ะ หนูค่ะ หนูเล่นไวโอลินเป็น แล้วใครเป่าขลุ่ยจ๊ะ หนูค่ะ หนูเป่าเป็น นักดนตรีสามท่านนะจ๊ะ นั่งเลย ทรัมเป็ตละจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ หนูค่ะ ไวโอลินนั่งตรงกลางนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวครูจะเล่นกีตาร์ ดรัมเมเยอร์น่าจะฝึกซ้อมมาแล้วบ้างเนาะ เออค่ะ หัวหน้า นี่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  ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะจ๊ะ ครูต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ จะมีผู้หญิงสองคนที่ได้ใส่กางเกง โอเค เรามาเรียงแถวกันก่อนนะ งั้นให้คนใส่กางเกงอยู่ข้างหน้าแล้วถือนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สลับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โยนแล้วคืน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ตึงตึง แยกร่างแล้วก็กลับมาที่เดิม สลับแล้วสลับแล้วก็มารวมกัน จากนั้นประคองแล้วก็โยนตัวลงมา สลับ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Yes perfect มากเลยจ้า เก่งมาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย